พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตระเตรียมตัวเราให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่ห้า การตระเตรียมตัวเราให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยมีการดำเนินชีวิตที่เฟื่องฟูและการตรากตรำแห่งการเลี้ยงดู วันอังคาร คงร่างวันจันทร์และวันอังคาร เลขโรมันหนึ่ง ถ้าจะเตรียมตัวเราให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องคงไว้ซึ่งชัยชนะของเรา โดยมีการดำเนินชีวิตที่เฟื่องฟู ซึ่งก็คือการดำเนินชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกวัน การเปลี่ยนใหม่นี้จะต้องใหม่สดทุกๆยามเช้า อาราบิกหนึ่ง เราต้องรับสุของค์พระผู้เป็นเจ้าในยามเช้าตรู่เพื่อจะมีการเริ่มต้นใหม่ในแต่ละวัน อาราบิกสอง ทุกเช้าเราควรยอมให้องค์พระเยซูเจ้าผู้เป็นดวงตะวันของเราผุดขึ้นในตัวเราเพื่อเราจะถูกเปลี่ยนใหม่ วงเล็บหนึ่ง เราควรตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อมาสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และเราสามารถอธิษฐานว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเริ่มต้นใหม่ ขอให้วันนี้เป็นวันที่น่าจดจำในชีวิตของข้าพเจ้า นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าการฟื้นฟูทุกๆยามเช้า วงเล็บสอง ทุกเช้าเราควรถวายพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาเผาและเครื่องบูชาสันติสุขของเรา โดยมีพื้นฐานอยู่บนการที่พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา เพื่อเราจะมีการเริ่มต้นใหม่ เราไม่เพียงทำเช่นนี้ทุกวัน แต่ยังต้องทำเช่นนี้ด้วยความหวานชื่นและความลึกซึ้งด้วย วงเล็บสาม การยึดพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาเผาของเราในทุกยามเช้า คือการยึดพระองค์ในฐานะผู้ที่ดำเนินชีวิตเพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้าอย่างเด็ดขาด และในฐานะชีวิตซึ่งทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตเช่นนั้นได้ อาราบิกสาม ถ้าอยากมีการดำเนินชีวิตที่เฟื่องฟู เราต้องเป็นผู้ที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างถึงที่สุด และเป็นอยู่ต่อพระองค์ โดยยึดเอาการรับสุข และการได้รับพระคริสต์อย่างครบบริบูรณ์ที่สุดมาเป็นเป้าหมายในแต่ละวัน สัปดาห์ที่ห้า วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหก เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่ามนุษย์ภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่มนุษย์ภายในของเรากำลังถูกเปลี่ยนใหม่ทุกวันทุกวัน สุภาษิตบทที่สี่ข้อสิบแปด แต่วิถีของผู้ชอบธรรมนั้นเหมือนดังแสงอรุณ ซึ่งส่องแสงแรงกล้ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนถึงเที่ยงวัน ในมัทธิวบทที่สิบสามข้อสี่สิบสาม ได้เปรียบเหล่าผู้มีชัยชนะเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างอยู่ในอาณาจักรแห่งพระบิดา ทุกเช้าคือยามที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นมาใหม่ ถ้าเราอยากเป็นผู้มีชัยชนะ อยากเป็นดวงอาทิตย์ ทุกวันเราก็ต้องตื่นเช้า เพื่อจะถูกทำให้เฟื่องฟูขึ้นโดยองค์พระผู้เป็นเจ้า เราควรติดตามดวงอาทิตย์ เพื่อจะถูกทำให้เฟื่องฟู และมีการเริ่มต้นใหม่ทุกยามเช้า วิถีของเราเป็นเหมือนแสงอรุณที่ส่องแสงแรงกล้ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนถึงเที่ยงวัน ข้าพเจ้าชอบสำนวนทุกๆวันที่เปาโลใช้ในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหก ชีวิตคริสเตียนไม่ได้มีแค่วันเดียว เรากำลังถูกเปลี่ยนใหม่ทุกวันทุกวัน กรณีนี้หมายความว่าเราต้องถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้เฟื่องฟูขึ้นทุกวันทุกวัน เช้าเมื่อวานนี้เราอาจมีการเฟื่องฟูแล้ว แต่เช้าวันนี้เราจำเป็นต้องมีการเฟื่องฟูอีกครั้ง และวันพรุ่งนี้ก็จำเป็นต้องมีการเฟื่องฟูอีก เราต้องถูกทำให้เฟื่องฟูปีละสามร้อยหกสิบห้าครั้ง เพื่อเราจะถูกเปลี่ยนใหม่ทุกวันทุกวัน เลือกอ่านข่าวสาร ในแต่ละวันเราต้องถูกเปลี่ยนใหม่ และการเปลี่ยนใหม่นี้จะต้องใหม่สดทุกวันทุกวัน สิ่งที่จำเป็นสำหรับเราในวันนี้ คือการเฟื่องฟูในชีวิตทางภายในเช่นนี้ ซึ่งตรงกันข้ามกับการเปลี่ยนใหม่ในการกระทำหรือการแสดงออกทางภายนอก พระเจ้าทรงตั้งกฎธรรมชาติให้ยามดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นการเริ่มต้นใหม่ และการเปลี่ยนใหม่ที่ใหม่สดทุกวัน ชีวิตคริสเตียนของเราก็เช่นเดียวกัน ทุกๆเช้าเราควรยอมให้องค์พระเยซูเจ้าผู้เป็นดวงตะวันของเราผุดขึ้นในตัวเราเพื่อจะสามารถถูกเปลี่ยนใหม่ ถ้าอยากบรรลุถึงเรื่องนี้พวกท่านทุกคนก็ควรต้องตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ แต่ถ้าใครอยากตื่นเช้า เขาก็ต้องเข้านอนเร็วด้วย การตื่นเช้าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อคริสเตียนอย่างมหาศาล เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า นั่นคือเวลาที่เราต้องตื่นขึ้นมาสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราควรอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่น่าจดจำในชีวิตของข้าพเจ้า ในด้านหนึ่งเราต้องมีการถวายตัวที่ใหม่สดอย่างนั้น และเฝ้าคอยต่อเบื้องพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า ในอีกด้านหนึ่งเราก็ต้อนรับสิ่งที่พระองค์ประทานมาให้ และการส่องสว่างจากพระองค์อย่างใหม่สด เมื่อมีสิ่งที่ใหม่สดทั้งหมดที่ว่ามานี้ เราย่อมจะมีการเฟื่องฟูได้โดยปกติวิสัย นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าการฟื้นฟูทุกๆยามเช้า และก็คือการเปลี่ยนใหม่ทุกวันทุกวัน อย่างที่เปาโลบรรยายไว้ การเปลี่ยนใหม่นี้เกิดขึ้นในยามเช้าตรู่ของแต่ละวัน ข้าพเจ้าหวังว่าท่ามกลางเราจะมีภาคปฏิบัติในเรื่องนี้อย่างถูกต้อง ทุกคนที่เป็นผู้ร่วมงานและผู้อาวุโส จะต้องเป่าแตรให้ทุกแห่งได้ยินเสียงร้องเรียกนี้ ให้วิสุทธิชนทุกคนตื่นตัวในการเข้านอนให้เร็วและตื่นแต่เช้า ทันทีที่ตื่นขึ้นมาเราก็ต้องสัมผัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ได้ ไม่ว่าเราจะยุ่งสักเท่าไหร่ ไม่ว่าเรื่องอื่นจะสำคัญสักแค่ไหน เราก็ต้องวางสิ่งเหล่านั้นไว้ก่อน จนกว่าเราจะได้สัมผัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ทางที่ดีเราควรมีการสัมผัสองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นนี้สักครึ่งชั่วโมงหรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องให้ได้สิบห้านาที เรื่องนี้ควรเป็นสิ่งที่เราทำได้อย่างง่ายดาย ในเลวิติโกบทที่หกข้อสิบสองบอกเราว่าปุโรหิตจะใส่ฟืนที่แท่นบูชาในเวลาเช้าทุกวันและวางเครื่องบูชาเผาลงบนฟืนนั้นและเรียงให้เป็นระเบียบ กรณีนี้บ่งชี้ว่าเราควรถวายพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาเผาของเราทุกเช้า โดยยึดเอาการที่พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเราเป็นพื้นฐานเพื่อเราจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ เราไม่เพียงต้องทำเช่นนี้ทุกวันแต่เรายังต้องทำด้วยความหวานชื่นและความลึกซึ้งด้วย ส่วนสำคัญของเวลาสิบห้านาทีในยามเช้านี้ไม่ใช่การอธิษฐานหรือการอ้อนวอนแต่เป็นการสัมผัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยตรงซึ่งเราได้พูดกับพระองค์และพระองค์ก็ตรัสกับเรา ด้วยเหตุนี้หนทางที่ดีที่สุดจึงเป็นการใช้เวลานี้ในการอ่านข้อพระคัมภีร์สัก สองถึงสาม ข้อเพื่อเราจะถูกเติมเต็มด้วยองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านการนำพระคำของพระองค์มาอ่านอธิษฐานอย่างรับสุข เช่นนี้เราจึงจะมีการเริ่มต้นใหม่และมีการเฟื่องฟูที่ใหม่สด